7 อันดับภาคที่ผมคิดว่าสนุกที่สุดสำหรับผมใน Blue Lock จะมีภาคไหนกันบ้างและอยู่อันดับไหนกันบ้างก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเนบ DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผม ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับ หรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ย สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับ เข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม <laughs> ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับวันนี้ผมนะ DarkHeart เรียกได้ว่า คลิปนี้เนี่ยผมตกใจมากนะ ผมคิดว่าผมน่ายังไม่ได้ทำไปนะ ถ้าทำไปแล้วก็กูง่าวแล้วนะครับ ความจำเสื่อมนะ แต่ที่แน่ๆก็คือผมมานั่งคิดๆเว้ยว่ามันยังมีคอนเทนต์อะไรวะที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็เพิ่งคิดออกอ้าว นี่ยังไม่ได้จัด tier list arc เลยนะ ว่าผมชอบภาคไหนสุดใน Blue Lock นะ ซึ่งก็ตอนแรกก็ลังเลนะครับว่าจะทำเป็น tier list หรือทำเป็นจัดอันดับดีนะ แต่คิดไปคิดมาด้วยความที่ว่า arc Blue Lock มันน้อยนะ เพราะว่า <laughs> ไอภาค Neo Elite League แม่งกินไป100กว่าตอนนะครับ ก็เลยนั่นแหละนะ arc มันเลยน้อยแล้วถึงแม้ว่าตอนแม่งจะ290กว่าตอนแล้วก็ตามนะก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะ โดยผมจะทำการจัดจากอันดับล่างสุดไปบนสุดกันแล้วกันนะครับผม โดยอันดับที่ 7 นะครับ arc ที่ผมชอบน้อยสุดนะครับ ไม่ใช่ arc ไหนไกลครับ แต่เป็น arc พักนั่นเองนะครับ ซึ่งคือ tier list เนี่ยผมไม่ได้เป็นคนสร้างเว้ยนะครับ แล้วคือแบบพี่แกเล่นใส่ arc พักเข้ามาด้วยนะครับ นี่ไง arc พักนะครับผมก็เลยแบบว่า <laughs> ก็ในเมื่อใส่เข้ามาก็เดี๋ยวจะจัดให้กันแล้วกันนะครับ ด้วยความที่ arc พักอ่ะมัน arc พักอ่ะคุณผู้ชมคุณจะให้ผม hype หรือให้ผมแบบว่ามันกับอะไรนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น arc ชิวๆนั่นเองนะครับผมโดยว่ากันตามตรงนะ ผมค่อนข้างที่จะชอบ arc พักนี้มากเลยนะครับผมมันดูแบบแม่งกูอยู่ในสงครามมานานในที่สุดก็ได้เห็นชีวิตประจำวันแบบทั่วๆไปสักทีนะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนึ่งใน arc พักที่ผมให้ดีที่สุดเลย แต่ด้วยความที่ว่ามันสั้นนิดเดียวแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากให้เราชิลอย่างเดียวก็ อยู่อันดับ 7 ไปนั่นแหละดีแล้วนะครับผมนะมันเป็นแบบออเดิร์ฟเนาะโอเคมาต่อกันนะครับกับ arc อันดับที่ 6 นั่นเองนะครับหรือว่าภาคที่ผมชอบเป็นอันดับที่ 6 ในเรื่อง Blue Lock นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภาคไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจากนี่นะครับกับ Introduction Arc นั่นเองนะครับหรือว่าภาคเปิดตัวเนาะก็ Blue Lock เนี่ยเป็นเรื่องนะครับผมที่เรียกได้ว่ามาแหกวงการอนิเมะกีฬาฟุตบอลหรือว่าอนิเมะกีฬาทั่วๆไปเลยนั่นเองนะเพราะว่า ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยได้ตามพวกอนิเมะกีฬาเว้ยแต่ผมคิดว่าแม่งไม่น่าจะมีเรื่องไหนที่แม่งเหมือนกับเรื่องนี้นะครับที่แม่งอย่างกับ Battle Royale นะครับสำหรับอนิเมะกีฬานะก็นั่นแหละนะครับผมเป็น Arc Introduction ที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับแต่เมื่อเทียบกับ Arc ที่เหลือแล้วเนี่ยผมยังต้องให้มันมาอยู่อันดับ 6 นี้ก่อนละกันเนาะสำหรับ Arc Introduction หรือว่า Arc เปิดตัวของเรื่องนั่นเองนะครับผม มาตอนกับ top 5 กันแล้วนะครับ โดย top 5 แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็น arc จริงๆ แล้วแบบว่าที่แบบว่าดูกันเป็นแบบ season season แล้วนะครับผมก็มาเริ่มมันกับอันดับที่ 5 ก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 5 นี้ผมขอให้กับนี่เลยครับกับการคัดสรรรอบที่ 3 นั่นเองนะครับผมสาเหตุที่ผมให้การคัดสรรรอบที่ 3 มาอยู่ในอันดับที่ 5 นี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าการคัดสรรรอบที่ 3 เนี่ย1คือมันสั้นนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรน้อยนะครับ อีกอย่างคือการคัดสรรรอบที่ 3 เนี่ยผมขออนุญาตนะครับผมนับรวมนะครับในส่วนของหรือว่าผมจะแยกไอตอนที่มันไปเจอกับพวกแบบพวกนักเตะระดับโลกแยกออกมาอีกอัน แล้วทำเป็น list อีกอันดีวะ เอาไงดีวะ อ่ะไม่เป็นไรผมรู้แล้วว่าผมเอาไงดี ผมรวมไปเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ arc สู้กับระดับโลกอะนะนะผมสู้กับ World Five แบบนะที่มันแบ่งเป็น 5 คนนะครับผมแล้วก็ให้ไปสู้กับไอ้ World Five นั่นเองนะก็จะเป็นภาคหลังจากการคัดสรรรอบที่ 2 เสร็จสิ้นนั่นเอง โดยผมก็จะขอทำการรวม World Fight นะครับกับภาคของการคัดสรรรอบที่3นะรวมเข้าเป็นภาคเดียวกันเลยนั่นเองนะเพราะว่าถึงแม้มันจะรวมกันแล้วนะผมก็ยังให้อยู่อันดับ 5 เหมือนเดิมนะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับมันสั้นนะครับผมอย่างที่ 2 คือ รู้สึกว่า Impact ของการโชว์ในส่วนของการาสุโอโตยะยูกิมิยะมันไม่ค่อยมีว่ะ จุดที่รู้สึกเด่นจริงๆ คือการที่เนี่ยครับตามภาพนี้เลยนะ คือตอนที่อิซางิมันแหวกเข้าไประหว่าง รินกับชิโดแล้วโชว์ของให้เห็นเว้ยอันนี้คือผมรู้สึกว่าเป็นช็อตเดียวเลยมั้งที่ผมชอบในภาคนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากมันเหมือนเป็นแบบ arc โชว์เทพตัวละครเฉยๆนะไม่ค่อยได้เห็นการพัฒนาอะไรมากเท่าไหร่นะยกเว้นของอิซางินั่นเองนะก็โอเคครับมาต่อกับภาคต่อไปดีกว่านะกับอันดับที่ 4 นะ โดยอันดับที่ 4 นี้นะครับจะเป็นในส่วนของภาคนี้เลยนั่นเองนะครับกับการคัดสรรรอบที่ 1 นั่นเองนะหรือว่าการคัดสรรครั้งแรกนะก็เอาจริงๆจะนับว่าครั้งแรกไหมอ่ะ มันเขาก็เรียกกันครั้งแรกกันนะแต่ว่าครั้งแรกจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นในตอนที่มันไออิซึงิมันเตะยับหน้าคีรานะ <laughs> นะหมอนั้นครั้งแรกจริงนะแต่ว่าอันนั้นเป็น introduction arc ไงยังไม่นับนะครับผมยังไม่ใช่ของจริงนะก็สำหรับ arc คัดสรรครั้งที่1นะครับสาเหตุที่ผมให้มันมาอยู่ที่อันดับที่4นี้ก็ง่ายๆเลยนะเพราะว่า1มันเป็น arc ที่ปูตัวละครมาเยอะนะครับผมแบบปูตัวละคร basic ที่จะอยู่กับเราไปยาวๆไม่ว่าจะเป็นเหล่าคุนิงามิจิงิริอาจจะจริงคุนิงามิมันหายไปภาคนึงคืออยู่20 <laughs> เพราะแม่งหล่นไป wild card นะครับผมหรือแบบจิงงิริอย่างเงี้ยอิซางิพระเอกแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมที่สำคัญนางินั่นเองนะครับหนึ่งในตัวอวยผมแล้วก็ลืมไปไม่ได้เลยกับบาโรนะครับแต่ว่าบาโรเนี่ยผมจะมาอวยจริงๆตอนรอบที่2นะครับผมรอบแรกผมยังไม่ได้อะไรกับบาโรเท่าไหร่นะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับผมสำหรับ arc แรกมันเป็น arc ปูตัวละครแต่ว่าผมมองว่ามันดีกว่า arc คัดสรรรอบที่3นะครับผมง่ายๆเลยเพราะว่ามันไม่ได้แค่ปูตัวละครอย่างเดียว มันให้เราเห็นพัฒนาการของอิซางิที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยนะครับมันค่อยๆน่ะต่อจิ๊กซอว์ของมันนะครับรวมสมการรวม formula ขึ้นมาเรื่อยๆให้มันเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับระหว่างภาคแล้วเราก็จะเห็นตัวละครที่มันเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าทีมแตกต่างแบบแตกต่างรูปแบบกันไปว่าจะเป็นทีมกระจอกอย่างวานิมะนะ ไอทีมนั้นแม่งไม่มีอะไรเลยนะครับหรือว่าทีมที่น่าสนใจหน่อยเช่นทีมของนิโกะนะครับผมอันนี้น่าสนใจหน่อยหรือว่าราชาของเราอย่างบาโรนะครับที่เป็นทีมที่รวมทุกอย่างไว้กับบาโรคนเดียวแล้วก็ที่สุดท้ายนะครับนี่แหละครับที่ภาพนี่มันซูมอยู่นั่นเองนะก็คือในส่วนของทีมนางงีหรือทีม V นั่นเองนะครับผมโชว์เทพให้เราเห็นไปเลยนะว่านางงีเลโอแล้วก็ซันเทสึเนี่ยแม่งเก่งขนาดไหนนะครับกับทีม number 1ในตอนนั้นน่ะเนาะก็นั่นแหละนะผมก็เลยรู้สึกว่าเหมาะสมแล้วนะครับที่จะให้มันมาอยู่ในอันดับที่ 4 นี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ Arc First Selection นั่นเองนะครับหรือว่า First Selection Arc เนาะต่อกันนะครับกับ top 3 นั่นเองนะครับโดย top 3 นี้นะครับก็เป็น arc ไหนไปไม่ได้นะนอกจากนี่เลยครับกับการคัดสรรครั้งที่ 2 หรือว่าการเลือกครั้งที่ 2 นั่นแหละนะครับหรือว่า Second Selection เนาะก็เรียกได้ว่าเป็น arc ที่ผมชอบมากเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือน arc แรกอะตามที่ผมบอกอะ arc แรกคือแม่งเหมือนมันปูตัวละครมาไม่ใช่ arc แรกแม่งเหมือนมันปูตัวละครมาเฉยๆเว้ยแล้ว arc 2คือเหมือนเอาตัวละครเหล่านั้นอะมายำรวมกันแล้วแบบว่าผสานเป็นทีมใหม่เว้ยแล้วเตะกันรัวๆแล้วก็ยังมีการปูตัวละครใหม่ที่น่าจะเป็นแบบว่าอันดับหนึ่ง Blue Lock ยาวๆเลยอย่างแบบที่เราเห็นกันอย่างเช่นรินอิโตชิเป็นต้นนะครับแล้วก็มีตัวละครเสริมอีก2ตัวไม่ว่าจะเป็นอาริวจูเบกับโทคิมิสึนั่นเองนะก็เรียกได้ว่ามีทั้งการปูตัวละครสุดเท่อย่างรินนะครับแล้วก็อันดับ2อันดับ3นะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเรายังได้เห็นพัฒนาการของอิซางิที่เรียกได้ว่าดุเดือดยิ่งกว่าในส่วนของการคัดสรรครั้งที่1อีกนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่อิซางิอย่างเดียวในคัดสรรรอบที่2นะผมรู้สึกว่าเราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครหลายตัวมากกว่าอิซางิอีกนะครับเพราะว่ารอบแรกรู้สึกว่าเราได้เห็นงานพัฒนาจริงๆหลักๆแม่งโฟกัสแค่อิซางิเว้ยแต่พอมารอบ2อ่ะรู้สึกว่าได้เห็นของทุกตัวเลยแบบอิ่มๆนะมันจะเป็นบะโลนะที่อีโก้แบบว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นแบบสุดๆนะครับหรือว่านางหงีที่ตื่นขึ้นแบบรัวๆนั่นเองนะแล้วก็พวกจริงนี้พวกคุณนิงามิเนี่ยเราก็เห็นพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเด่นกว่าแบบภาคแรกแน่นอนนะครับผมก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละนะครับ ผมก็เลยมองว่ามันเหมาะสมมากเลยนะครับสำหรับการคัดสรรครั้งที่2นี้นะครับที่ผมจะให้มันมาอยู่ใน arc อันดับ3นั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่แค่นั้นอีกจุดหนึ่งเลยที่ผมส่วนตัวผมมองนะว่าไอ้ภาค คัดสรรแรกกับคัดสรร3อะไรเงี้ยมันจะมี gap ประมาณนึงใช่ป่ะแต่ส่วนตัวผมว่าคัดสรรรอบที่2เนี่ยคือ gap แม่งกว้างกว่าคัดสรรรอบแรกเยอะเลยเว้ยแบบกว้างแบบกว้างมากนะเพราะว่าตามที่ผมเกริ่นไปมันมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบิวอัพหรือว่าการปูตัวละครใหม่เช่นอิโตชิรินนะครับแต่แม่งมีอีกอย่างหนึ่งเว้ยที่สุดๆเลยที่เหมือนเป็นแบบว่า ตัวมาโปะท้ายเลยที่ทำให้ arc เนี่ยแม่งสุดจริงสำหรับส่วนตัวผม แล้วก็ทำให้ผมเริ่มจะรัก Blue Lock อย่างแท้จริงนะครับ ก็คือจุด peak แล้วก็โกแต่ละโกในแต่ละแบบแมตช์เว้ยคุณเห็นแต่ละโกป่ะแม่งคือแบบโกบะโลอย่างเงี้ยโกไอตอกส้นเท้าของอิซางิอ่ะที่มันเอาใช้ส้นไอเขาเรียกอะไรนะตัวนั่นแหละนะครับส้นเท้าหลังน่ะคือแบบแต่ละอันนี่คือแบบเฮ้ยแม่งโคตรสุดนะครับแล้วโกของรินอย่างเงี้ยที่แม่งเล่นแบบเตะได้เวอร์มากๆนะครับผมแล้วก็ในนัดสุดท้ายเนี่ยที่แข่งกันแบบว่า 4v4 ใช่ไหมไออันนั้นก็โคตรของโคตรมันนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแม่สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับ arc นี้นะการตื่นขึ้นของบาจิระอะไรอีกนี่คือแบบครบเครื่องมากๆนะครับผมนะก็เลยรู้สึกว่าให้ไปเลยครับกับอันดับที่3ในการคัดสรรรอบที่2นี่นะตอนกับอันดับที่2แล้วนะอันดับที่2นี้อาจจะเกินคาดหลายๆคนไปหน่อยนะครับก็คือผมให้เป็น นี่นะครับสำหรับ Arc U20 นะอันนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะผมในคลิปสักคลิปหนึ่งอ่ะจำไม่ได้แล้วลืมไปแล้วขออภัยนะครับก็เรียกได้ว่า Arc U20 หลายๆคนชอบมากกว่า Neo Egoist นะครับก็เดี๋ยวจัดไปก่อนเลยแล้วกันนะให้ Neo Egoist ไปอยู่1ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็หลายๆคนชอบ U20 นะครับผมกันมากกว่า Neo Egoist ใช่ไหมตัวนี้ผมเข้าใจเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า1 U20 แม่งกระชับแล้วมันพีคตลอดเวลามันใส่แบบใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟแล้วจุดราดน้ำมันแล้วก็ใส่ไฟแล้วก็ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มไปเรื่อยๆเลยนะครับคือไม่มี drop เลยนะสำหรับภาคนี้นะครับผมการจัดตอนต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ยืดแล้วก็ไม่ได้ไปสั้นเกินไปนะกระชับกำลังดีมากๆนะผมคือมันเป็น arc ที่เรียกได้ว่าถ้าถามว่า arc ไหน perfect ที่สุดในเรื่อง Blue Lock เนี่ยก็ต้องให้เป็น arc นี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนทั้งหมดเนี่ยมันจะยังมีการบิวอัพแล้วก็การปูใช่ป่ะแต่ทีนี้เนี่ยเหมือนเรียกได้ว่า arc เนี่ยแม่งเหมือนเอาแบบทุกอย่างอะทุก arc ทุกอย่างที่ทำมาใน Blue Lock อะคือแม่งบิวอัพมาเพื่อ arc นี้ arc เดียวเพราะแม่งเป็น arc ชี้ชะตาว่าระหว่าง Blue Lock จะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อคือมันเหมือนใส่ทุกอย่างที่บิวอัพขึ้นมาแล้วให้มันระเบิดทุกอย่างเลยแบบสุดๆแล้วใส่ไฟใส่น้ำมันใส่ทุกอย่างเข้าไปอีกใน arc นี้ให้มันระเบิดขึ้นไปอีกนะครับมันก็เลยเป็นหนึ่งใน arc ที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบและ perfect มากที่สุดเลยนะครับแต่สาเหตุที่ผมให้มันต่ำกว่า Neo Egoist League อ่ะคือแค่อย่างเดียวเลยอย่างเดียวจริงๆคือ Neo Egoist League ส่วนตัวนะผมอ่ะแม่งเป็นคนชอบดู development ของตัวละครเว้ยซึ่งถามว่า arc เนี่ยมีเยอะไหมมีแน่ๆแหละมึงดูดิอีซังิต่อจิ๊กซอว์ทั้ง arc เลย ต่อแม่งทั้ง arc development ของแต่ละตัวละครก็มีแต่ผมมองว่ามันไม่เชิงเป็น development แบบว่าในด้านจิตใจว่ะมันเหมือนเป็นแค่แบบ development ทางด้านแบบว่า skill อย่างเดียวมากกว่านะครับก็เลยรู้สึกว่าผมอ่ะอาจจะชอบ Neo Egoist League มากกว่าเพราะหนึ่งพอมันยาวกว่าแน่นอนแหละคือแม่งยืดเว้ยแม่งยืดชิบหายเลย Neo Egoist League แต่ยินดีด้วยนะปัจจุบันตอนนี้ผมอัดอยู่ตอนที่293อิซึงิเตะประตูใหม่เข้าไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่า อ้าวจบแล้วเหรอ PXG อ้าวกูนึกว่าจะครบ50ตอนนะปะโถนะ <laughs> สรุปมันครบเพราะว่า50ตอนนี้ผมไม่รู้นะใครที่นับมาก็พิมพ์กันได้นะนะครับผมก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าจบไปแล้วครับสำหรับ PXG ยกเว้นว่าอีสงียิงเข้าแล้วนกหวีดแม่งจะยังไม่เป่าอันนั้นกูฮานะครับ <laughs> อันนั้นฮาจริงนะสรุปแม่งแข่งกันต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะยังไม่จบนะครับผมก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่า ด้วยความที่ arc มันยาวมากอ่ะ arc แม่งน่าจะแตะ100ตอนเข้าไปแล้วนะไม่ได้นับนะขออภัยนะคือ arc มันยาวสักขนาดนั้นเว้ยมันก็เลยมีแบบช่องให้เราเห็นตัวละครหลายๆตัวแล้วการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร introduce นะครับหรือว่าการนำตัวละครใหม่เข้ามาเนี่ยอย่างเช่นไกเซอร์พวก World Eleven ต่างๆนะไม่ใช่ World Eleven New Gen Eleven ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นไกเซอร์อย่างที่บอกไปดอนโรเลนโซหรือว่าชาวอย่างเงี้ยคือทุกตัวละครแม่งแบบว่าเป็นตัวละครที่ ใส่เข้ามาแล้วด้วยความที่ว่าแมตช์แต่ละแมตช์แม่งยาวมากอ่ะเราได้เห็นแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆอ่ะ ก็นั่นแหละนะครับส่วนตัวผมชอบdevelopment ใน arc นี้มากกว่าเพราะว่ามันยาวสักขนาดนั้นมันควรจะดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ายิ่งยาวอ่ะผมไม่ได้บอกว่ายิ่งยาวยิ่งดีนะผมแค่บอกเฉยๆว่าพอ arc มันยาวมันใส่อะไรได้มากกว่าเพราะว่า arc เนี้ยมันจะมีแค่การพัฒนาของตัวละครแล้วก็ระเบิดตุ้มตุ้มตามตามอย่างเนี้ยใช่ไหมแบบว่าพัฒนาตัวละครยิงใส่จุด peak ใส่จุด peak สุ่มไฟแต่ arc เนี้ยเราได้เห็นหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นอดีตของไกเซอร์แล้วก็ตัวไกเซอร์ที่แน่นอนว่าแนะนำมาตอนแรกนะครับ skill ability ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Predator Eye นะครับกับ Meta Vision ที่เรียกได้ว่าถูกนำเข้ามา Discord ผมนะ <laughs> ขออภัยลืมปิดนะครับผม skill ต่างๆตามที่บอกไป Predator Eye Meta Vision แล้วก็โหมดหลายๆอย่างนะ Flow ที่ได้เห็นแบบโคตรบ่อยเลยนะใน arc นี้เนี่ยมันแนะนำเข้ามาใหม่ Ability ประเภทใหม่ทุกอย่างคือมันรู้สึกสดใหม่มากๆนะครับผมแล้วก็ peak นะครับผมคือทุกๆแมตช์เนี่ยเตะกันมันมากคือใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ใครจะว่ามันยืดยังไงก็แล้วแต่เรื่องยืดอะผมได้เคยพูดไปแล้วสามารถไปไล่ดูในช่องผมก็ได้นะผมเคยพูดไว้แล้วนะครับคือยืดอะยืดจริงแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันยืดแล้วมันยังมันนะส่วนตัวผมนะผมยังรู้สึกว่ามันยืดแล้วมันยังมันนะครับผมหรือสมมุติว่าต่อให้ตัดภาพ PXG ออกไปเลยผมก็อาจจะยังให้มันอยู่เป็น arc ที่ดีที่สุดอยู่ดีเพราะก็ยังรู้สึกว่า arc แมนชายกับ arc อูเบอร์แล้วก็บาชาที่จำไม่ค่อยได้แล้วขอสารภาพตามตรง พวกนี้ทั้ง3 arc เนี้ย ก็ยังเป็น arc ที่โคตรมันอยู่ดีนะครับแล้วก็แบบ goal แต่ละ goal เนี่ยมันก็หลุดโลกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ IU 20เนี่ยจะมีหลุดโลกสุดก็น่าจะเป็น ชิโด Big Bang Drive ใช่ไหมอันนั้นน่ะดูสุดที่สุดละนะครับกับมาเทียบกับ arc นี้นะครับก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นนางหงี Five State Fake Volley ใช่ไหมอันนั้นก็ผมก็ว่าเวอร์มากๆนะครับผมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อิซังิบ้างนะครับหลายๆตัวที่ตัวที่หลายๆคนเขาอวยกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของไอ้นี่ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ Two State Fake Gun Volley อะไรสักอย่างของมันอ่ะนะครับที่ว่ามัน vs ไกเซอร์ vs รินแล้วก็ชนะทั้งคู่มาได้ท่อนนั้นตอนนั้นที่ผมอ่านเนี่ยก็มันชิบหายเหมือนกันนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันมีโกที่แบบ peak หลายอันมากๆนะครับผมก็เลยส่วนตัวนะผมชอบNeo Egoist League มากกว่า U20 นะครับเพราะว่าถ้าถามว่า arc ไหนเขียนมาได้ดีกว่ากันส่วนตัวนะในแง่ของความกระชับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีใครแบบอ่านรวดเดียวจบเลยหรือแบบอ่านยาวๆอ่ะผมมองว่ายังไง U20 อ่ะก็ดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ความกระชับของมันทำความยาวมาได้โอเคมากๆเลยนะส่วนตัวนะแล้วก็ ช็อต peak ก็มีหมดเลยนะครับผมแล้วบิวอัพทุกอย่างเพื่อมาระเบิดในจุดนี้เนี่ยก็ทำมาได้ดีมากๆนะครับผมพัฒนาการของแต่ละตัวละครในด้าน skill เนี่ยก็สุดแบบสุดๆนะครับโกก็สะใจมากๆเลยนะครับผมแต่ก็นั่นแหละนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น arc ที่โดยรวมมันดีกว่านะครับ arc นี้ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในใจผมนะครับสำหรับ Neo Egoist League เนื่องจากตามที่บอกไปการพัฒนาการของตัวละครลูกยิงที่ peak ไม่แพ้กับไอ้ภาค U20 เลยส่วนตัวผมให้ลูกยิงแม่งดีกว่าอีกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีหลายอันไงเพราะ arc มันยาวนะครับผมนะประมาณนั้นเนาะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้ผมไม่ตัดนะยาวขนาดไหนผมก็จะแบ่งเป็น part เดียวไปเลยเพราะว่าไม่น่าใช่เรื่องนะครับเพราะว่ามันต่อกันไงมันไม่รู้จะตัดตรงไหนเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละนะครับจบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้อยากให้ผมจัด tier list อะไรอีกก็บอกกันมาได้นะอย่าลืมแนะนำคอนเทนต์กันมานะเพราะว่าหมดคอนเทนต์แล้วจริงๆนะครับคิดไม่ออกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คงต้องขอตัวก่อนนั่นเองนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ sub นะตอนนี้ขอตัวก่อนขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้มากๆอย่าลืมเข้า Discord มานะครับผมตอนนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ